สวัสดีครับ วันนี้ มีอะไรสนุกมาให้เล่นอีกแล้ว มีคำถามถามมา ก็เลยเอามาคิดแล้วก็เอามาลองทำ แต่คำถามถามนั้นเขา ก็ไม่ได้ตรงๆแบบที่จะทำให้ดูนะฮะ มันเป็น แต่วิธีการมันจะคล้ายๆกัน นะฮะอย่างเช่นตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเรามี Google Google Form นะฮะ กรอกข้อมูลนักเรียน สมมุติว่ากรอกไป นะฮะ สมมติชายอยู่ชั้นม สาม นะฮะ เลขที่ เลขที่เลขที่สิบ เลขที่สิบ นะฮะชื่อวิชานี้ สอบวิชาคอมพิวเตอร์นะฮะ สมมติว่า จากร้อยหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเด็กคนนี้ได้แปดสิบ ส่งไป เพิ่มอีก นะฮะเพิ่มอีก เป็น นะฮะ อยู่ห้องเดิม นะฮะสมมติเป็นห้องเดิมอีก แล้วก็เลขที่สิบเหมือนเดิมนะฮะ แต่วิชานี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะฮะวิชาศาสตร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะเอาไปสัก เจ็ดสิบแล้วกันนะเจ็ดสิบคะแนน สมมติเราเรากรอกข้อมูลแบบนี้ ว่าผลที่ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน นะตอนนี้ข้อมูลเข้ามาแล้วสอง นะมาดูตอนนี้ สร้าง สร้างชีตขึ้นมานะฮะ เอาละเราก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้ นี่คือข้อมูลที่เรากรอกมานะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย โจทย์ก็มีอยู่ว่า เราจะ มาทอนคะแนนนะฮะจากคะแนนเต็มร้อยเนี่ยมาทอนคะแนน คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิด นะเลยไม่ค่อยได้สอนใช้วิธีการ ให้สอบทีเดียวรวดเลยนะฮะแล้วเอาแต่ว่า เวลาเราจะไปกรอกคะแนนหรืออะไรพวกนี้มันจะต้องมีช่องที่ฟิกนะเช่นมันจะต้องมีช่องช่องอะไรบ้างล่ะ คะแนนกลางภาค กลางภาค ปลายภาค นะปลายภาค นะกลางภาคปลายภาคแล้วก็ มีคะแนนเก็บ สมมติผมมีเก็บหนึ่ง เก็บสอง เก็บสาม นะฮะ เก็บสี่สมมุติอย่างนี้ นะฮะ ตอนนี้ เราจะเอาคะแนนจากที่คีย์เนี่ย ไปใส่ลงในนี้ให้มีทุกช่อง นะฮะ โดยปกติเนี่ย นะฮะ เราก็ต้องกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะสมมุติว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะให้ อันนี้ สมมุติว่ากลางภาคเนี่ย ผมจากร้อยเนี่ยผมคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กลางภาคคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลายภาคเนี่ยผมคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปลายภาค สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ นะฮะอันนี้มันได้ห้าสิบแล้ว นะห้าสิบมันคะแนนมันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เหลืออีก เหลืออีกห้าสิบนะ ห้าสิบ ผมอาจจะเอาเป็น นะ อันนี้เก็บครั้งที่สี่นี่ผมคิด ผมให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่สี่เก็บสี่เป็นสิบห้าเก็บสามเป็นสิบห้า สิบห้า เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดังนั้นเก็บสองนะฮะอันนี้สามสิบแล้วอันนี้เก็บสองผมให้เป็นอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เกินตะกี้นี้เผลอตะกี้เผลอติดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ผมก็ให้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราจะให้อย่างนี้ นะฮะ โดยปกติ นะฮะ เราจะต้องมานั่งคิดเอง เพราะว่าเวลาเรา นะฮะเพราะว่าเวลาเรากรอกกรอกคะแนนเข้ามาเนี่ย นะฮะ เรากรอกคะแนนเข้ามาอย่างเช่นว่าอ่าเด็กชาย ชนิดอีกรอบหนึ่ง แย้มงามแย้มงามนะฮะชลิตแย้มงาม สามทับหนึ่ง รูปเลขที่ สิบ อ่าคราวนี้เป็นวิชา สังคม คะแนนได้ หกสิบห้า ส่ง ปุ๊บเราไปดูเนี่ยคะแนนเนี่ย เห็นไหมมันจะไม่มีคือค่าตรงนี้มันจะไม่ได้มาเอง ตอนนี้ถ้าเราอยากจะให้พอพิมพ์ข้อมูลพอกดคะแนนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วคะแนนเหล่านี้คำนวณขึ้นมาเองเราจะทำยังไง นะเราจะให้มันคำนวณขึ้นมาเอง ครับผม วิธีการ เขาก็จะมีอย่างนี้ครับ เขาจะใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยฮะ หัวข้อ นะฟังก์ชันลักษณะอย่างนี้ array formula นะใช้ array formula นะฮะ ตอนนี้ทำยังไงอะ เรามาดูกันนะฮะเราลองมาดูกัน ตอนนี้การจะใช้ array formula เนี่ยนะฮะเราจะใช้ค่า เราจะต้องพิมพ์จากข้างบนนี้ นะเราจะต้องพิมพ์บนหัวข้างบน นะอะลองดูกันเอามาลองลองลองดูตัวแรก นะ วิธีใช้ฟังก์ชันก็คือ เท่ากับ นะฮะ ปิดคาเปิด นะตามตามตามรูปแบบนี้เลยนะ เขาเครื่องหมายคำพูด นะเครื่องหมายคำพูด ตามด้วย ผมใช้ ผมใช้ว่า กลางภาค คือชื่อหัวนะฮะจากนั้นดูรูปแบบ ใช้ semicolon อืม A R R A Y array formula ฮะ <coughs> แล้วก็ if if วงเล็บ if อะไรครับ if ตัวนี้ครับ เรามา if ตัวนี้ประทับเวลา นะ if a สอง นะฮะ เท่ากับ ว่างไหม ใช่ไหมฮะ ถ้า เป็นว่าง ก็ให้เป็นว่างไป แต่ถ้าไม่เป็นว่างคือมีเวลา นะฮะ ถ้าไม่เป็นว่าง นะฮะ ผมก็จะทำการคิดโดยการ นะฮะ เอาคะแนนที่ได้ นะฮะ คูณตะกี้นี้ผมให้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ คูณ ยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หารด้วยร้อย นะฮะ จากนั้นวงเล็บปิด นะฮะตอนนี้มีวงเล็บปิดตัวนี้ต้องมีวงเล็บอีกสองตัว อีกตัวหนึ่งวงเล็บปิด แล้ว ปิดด้วยปีกกาครับ ปึ๊บอย่างนี้ ปิดด้วยปีกกาจากนั้นเคาะ enter ปั๊บเห็นไหมฮะมันจะคำนวณมาได้สิบหก และตรงนี้จะเป็นคำว่ากลางภาคนี่คือสูตรนะฮะ คำนวณมาได้สิบหก เป็นกลางภาค เช่นเดียวเช่นเดียวกันครับอื่นๆตัวนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน นะฮะตัวนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน นะเราก๊อปตัวนี้มาเลย คัดลอก จะต่างกันตรงที่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ อันนี้กลางภาค ปลายภาคครับปลายภาคเราบอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบลบแล้วก็ Ctrl V ตอนนี้ ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นปลายภาค ปลายภาค Array Formula นะฮะเช็คเหมือนกัน เอ หนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็น เอ หนึ่ง นะฮะเราจะเช็ค เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ F คูณเปอร์เซ็นต์ต้องเปลี่ยนไป เอ้ยโทษทีตรงนี้ต้องเป็น เอ สอง โทษทีเราจะเริ่มวันที่มันจะเริ่ม เอ สอง นะฮะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์เราจะใช้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Enter เห็นไหมฮะมันจะคำนวณมาให้แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่คำนวณหรอกข้างล่างสาเหตุเพราะเดี๋ยวเราเข้าไปแก้นิดนึงแก้สูตรใหม่นะ ในส่วนตรงนี้นะ เอ สอง เนี่ย มันต้องมี colon นะ colon A ด้วย Enter เข้าไปเห็นไหมฮะมันจะคำนวณมาให้เลย นะฮะ คำนวณมาให้ นะฮะ ตรงนี้ ก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องเป็น เอ สอง colon A ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปครับ ตรงนี้ก็ลืม ทุกทุกอย่างต้องต้องไอ้นั่นหมด เอฟ สอง colon F ครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน นะฮะ เอฟ สอง เฮ้ย นี่ก็ต้อง เอฟ สอง colon F อ่า เห็นไหมฮะ ได้มาแล้ว อันนี้ นี่ก็เหมือนกัน เราบอกว่าเอา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูปึ๊บ ใช้วิธีการระบายครับ แบบ นะฮะ แล้วก็เอามาวาง ตรงนี้วางที่หัว หัวนี่เราต้องลบทิ้ง นะ แล้วก็ใส่ไป เราก็ใส่ว่า คะแนนเก็บหนึ่ง หนึ่ง นะคะแนนเก็บหนึ่ง เอ สอง อันนี้เหมือนเดิม ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ เราบอกว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราคิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาใส่ อุ้ยโทษที สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปึ๊บ มันจะจะคำนวณมาให้เลย เห็นไหมครับ คำนวณอันล่างมาให้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ทำแบบเดียวกันเลยนะฮะ เอาสูตรที่ก๊อปตะกี้เนี่ยมาวางเลย แล้วก็เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก็บหนึ่ง นะฮะ เราบอกว่าเราคิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะฮะ กลางภาค ปลายภาค เดี๋ยว อันนี้เราสองอันนี้เราจะคิด เก็บสามเราจะคิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ้โทษที อันนี้ลืมเก็บ ลืมเปลี่ยนครับ ลืมเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็น อ่า คะแนนเก็บ สอง อืม ก๊อปจากตรงนี้ดีกว่า ครับผม สี่ ปุ๊บ อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก็บสาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก็บสี่ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นก๊อปตัวนี้มาเหมือนกัน ครับผมคะแนนก็จะคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เวลาเราคีย์ เวลาเราคีย์ข้อมูลผ่านฟอร์มมาเนี่ย คะแนนตรงเนี้ยเขาก็จะมีการคำนวณให้ทันทีอัตโนมัติ นะลองมาดูกัน นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ ปุ๊บนะเพิ่มอีก นายเด็ก เอาเป็นนายมานะ ชมใจอ่า เป็นมห้าแล้วกันอ่า นะเลขที่สอง วิชาคอมพิวเตอร์ นะเจ้านี่เขา เก่งเก่งได้เก้าสิบห้าคะแนนจากร้อยส่งปุ๊บ เห็นไหมฮะ อ่าขออีกคนหนึ่งก็ได้อ่า อ่า อ่านาย นายสม พร นะ ชู ชูใจอ่า อยู่ม ห้าทับหนึ่งนะฮะ เลขที่ ห้า วิชาวิทยาศาสตร์อันนี้เขาอาจจะได้สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแปดสิบห้าคะแนนจากร้อยนะฮะกดส่ง คราวนี้เราไปดูในส่วนนี้ สังเกตไหมครับว่ามันจะทำการคำนวณให้เองเลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือการ วิธีการทำให้ Column นะฮะที่อยู่ใน Google Sheet คำนวณเองอัตโนมัตินะโดย เราจะต้องใช้ นะฮะสูตรพวกเนี้ย นะสูตรลักษณะแบบเนี้ยเข้ามาช่วย นะฮะตอนนี้ คำอธิบายก็คือไอ้ตรงเนี้ย นะฮะ ก็คือหัวข้อตรงนี้ใช่ไหมครับ array formula if ช่องว่างตรงนี้ถามว่าช่องว่างตรงเนี้ยนะฮะช่องว่างตรงเนี้ยเราเช็คก็คือเราจะเช็คตัวนี้ครับ เราจะเช็คช่องที่ ช่อง A เนี่ยเนี่ยนะว่ามีการประทับวันที่ไหมถ้ามันมีการประทับวันที่ขึ้นมาก็แสดงว่า มีข้อมูลถ้ามีข้อมูลปุ๊บนะฮะ ถ้ามีข้อมูลปุ๊บ อ่า เท่ากับว่างไหมถ้าเท่ากับว่างก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็คือให้มันว่างไปก็คือมันไม่มีข้อมูลเข้าว่างั้นเถอะแต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากับว่าง คือมันเป็นเท็จมันจะมาทำที่ตรงนี้ นะมันไม่เท่ากับพอมันปั๊มวันที่ปุ๊บมันไม่เท่ากับว่างแล้วมันก็จะมาทำที่ตรงนี้ พอทำตรงนี้เนี่ยมันก็จะคำนวณตามที่เราต้องการ เห็นไหมฮะมันจะคำนวณตามที่เราต้องการ พอคำนวณเสร็จปั๊บ หลังจากนั้นมันก็จะคำนวณให้เราเรื่อยๆสำคัญคือตอนนี้ฮะ การใช้ตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยต้องทำอย่าอย่าลืมนะว่าเราจะไปใช้ว่า เอ สอง เฉยๆไม่ได้นะครับเราต้อง เอ สอง colon A นะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะใช้ เอฟ สอง เฉยๆก็ไม่ได้ ก็ต้อง เอฟ สอง colon F นะฮะ เราจะต้องใช้ลักษณะแบบนี้ ดังนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ กับวิธีการทำให้มันคำนวณ คำนวณ Column เองอัตโนมัตินะฮะ เวลาเราใส่ข้อมูลจากฟอร์มมา แล้วในชีตก็จะคำนวณให้เองเลย โอเคนะครับ หวังว่า ตัวนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ